ในโลกการเงินตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีพายุลูกใหญ่กำลังก่อตัวครับ ถ้าใครตามข่าวอยู่จะเห็นเลย #BoycottJPMorgan นี่กำลังระอุมากบนโซเชียลมีเดีย ธนาคารยักษ์ใหญ่อย่าง JP Morgan กำลังเจอกับการรณรงค์คว่ำบาตรครั้งใหญ่จากชุมชนคริปโต มีรายงานว่านักลงทุนหลายพันคนกำลังทยอยปิดบัญชี ถอนเงินสดออกมา คือเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังความขัดแย้งนี้กัน ซึ่งมันซับซ้อนและเกี่ยวพันกับหลายส่วนมาก ทั้งบริษัท Strategies MSCI และแน่นอน JP Morgan เป้าหมายของเราก็คือทำความเข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้ถึงบานปลายจนกลายเป็นสิ่งที่นักลงทุนเรียกว่าการโจมตีที่วางแผนไว้ล่วงหน้า
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากเลย ของความตึงเครียดระหว่างโลกการเงินดั้งเดิม กับโลกสินทรัพย์ดิจิทัลที่กำลังปะทะกันอยู่ แต่ถ้ามองผิวเผินอาจจะคิดว่าเป็นแค่ดราม่าเรื่องเดียว แต่จริง ๆ แล้วมันมีหลายชั้นมากค่ะ ทั้งเรื่องการเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ การวิเคราะห์ตลาดที่ส่งผลกระทบในวงกว้าง และที่สำคัญที่สุดคือรากของความไม่ไว้วางใจที่สั่งสมกันมานานหลายปี มันเหมือนกับเชื้อเพลิงแห้งๆที่รอแค่ประกายไฟเท่านั้นเองค่ะ
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่ประกายไฟที่ว่านั่นเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดนี้มาจากบทวิเคราะห์ฉบับหนึ่งของ JP Morgan ที่พูดถึงการเปลี่ยนแปลงกฎของ MSCI ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ชนวนเหตุมันมาจากตรงนั้นเลย JP Morgan ออกบทวิเคราะห์ที่ชี้ว่า MSCI ซึ่งเป็นผู้บริหารดัชนีหุ้นที่กองทุนทั่วโลกใช้เป็นเกณฑ์อ้างอิงกำลังมีแผนจะเปลี่ยนกฎเกณฑ์สำคัญข้อหนึ่ง โดยกฎใหม่นี้จะเริ่มบังคับใช้ในเดือนมกราคมปี 2026 ค่ะ
กฎที่ว่าก็คือ ถ้าบริษัทมหาชนไหนก็ตามถือสินทรัพย์ดิจิทัลหรือคริปโตเคอเรนซีในงบดุลของตัวเองเกิน 50%ของสินทรัพย์ทั้งหมด บริษัทนั้นก็จะถูกเตะออกจากดัชนีสำคัญสำคัญของ MSCI ไปเลย
เหมือนโดนไล่ออกจากสโมสรสำคัญของตลาดหุ้นเลยว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
ครับ
และบริษัทแรกที่ทุกคนนึกถึงทันทีที่ได้ยินกฎนี้ก็คือ Strategy หรือชื่อเดิมที่เราคุ้นเคยกันว่า MicroStrategy ของ Michael Saylor เพราะนี่คือบริษัทมหาชนที่ถือบิตคอยน์มากที่สุดในโลก ตอนนี้พวกเขานั่งทับบิตคอยน์อยู่ประมาณ 650,000 BTC
โอ้โห
ซึ่งมันเกิน 50%ของสินทรัพย์บริษัทไปไกลมากเลยค่ะ
ไกลมากเลย และการถูกถอดออกจากดัชนี MSCI นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เสียหน้า แต่ส่งผลกระทบทางการเงินโดยตรง เพราะมีกองทุนจำนวนมหาศาลที่ผูกโยงการลงทุนของตัวเองไว้กับดัชนีพวกนี้
ใช่ค่ะ เรากำลังพูดถึงสิ่งที่เรียกว่ากองทุนประเภท passive หรือ passive funds ซึ่งเป็นผู้เล่นรายใหญ่มากในตลาดทุนปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมหรือ ETFs นโยบายของกองทุนพวกนี้เรียบง่ายมาก คือเขาไม่ได้มานั่งวิเคราะห์เลือกหุ้นเป็นรายตัว แต่จะลงทุนตามสัดส่วนของหุ้นทุกตัวที่อยู่ในดัชนีที่เขาอ้างอิง พูดง่ายๆ ก็คือแค่ลอกการบ้านดัชนีเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนมือของผู้จัดการกองทุนพวกนี้ถูกมัดเอาไว้เลย ถ้าหุ้น MSTR ของ Strategy ถูกเตะออกจากดัชนี มันก็ไม่ใช่ทางเลือกแล้วว่าผู้จัดการกองทุนจะขายดีหรือไม่ขายดี แต่พวกเขาต้องขายสถานเดียว ไม่ว่าจะมองว่าบริษัทนี้ดีหรือไม่ดีก็ตาม เพื่อให้พอร์ตของกองทุนยังคงเหมือนกับดัชนีเป๊ะ
วิเคราะห์ของ JP Morgan เองก็ประเมินตัวเลขเอาไว้ด้วย ว่าการถูกถอดออกครั้งนี้อาจทำให้มีเงินทุนไหลออกจากหุ้น Strategy สูงถึง 2.8 พันล้านดอลลาร์ในเบื้องต้น
2.8 พันล้าน
ค่ะ
แล้วตัวเลขนี้อาจจะพุ่งไปแตะ 8.8 พันล้านดอลลาร์ได้เลย ถ้าผู้ให้บริการดัชนีรายอื่น ๆ อย่าง S&P หรือ FTSE Russell ตัดสินใจทำตาม MSCI ด้วย นี่มันเหมือนการสร้างคำพยากรณ์ที่รอวันจะเป็นจริงเลยนะครับ เพราะแค่ข่าวว่าจะมีการเทขายก็ทำให้คนเริ่มเทขายกันก่อนแล้ว เพื่อหนีตายจากแรงกระแทกที่จะเกิดขึ้นจริง ๆ มันเป็นเงาดำขนาดใหญ่ที่ทอดทับหุ้น MSCR แล้วก็อาจจะลามไปถึงราคาบิตคอยน์ด้วยซ้ำ
ผลกระทบลูกโซ่ตรงนี้แหละค่ะที่น่ากลัว มันไม่ใช่แค่เรื่องของบริษัทเดียวอีกต่อไป แต่เป็นแรงสั่นสะเทือนที่อาจจะกระทบความเชื่อมั่นของนักลงทุนสถาบันทั้งหมด ที่มีต่อบริษัทที่ใช้กลยุทธ์นำคริปโตเข้ามาเป็นสินทรัพย์หลักในคลังของบริษัท
เอาละครับ ตรงนี้แหละที่ผมว่ามันน่าสนใจมาก คือถ้าเรามองตามเหตุผลแล้ว คนที่ออกกฎคือ MSCI แต่ทำไมความโกรธแค้นทั้งหมดของชุมชนคริปโตถึงพุ่งเป้าไปที่ JP Morgan เป็นหลัก มันเหมือนกับการยิงคนส่งสารเลยนะทำไมพวกเขาถึงกลายเป็นผู้ร้ายในเรื่องนี้ แทนที่จะเป็นคนร่างกฎเอง
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ และคำตอบมันอยู่ที่ประวัติศาสตร์ และความไม่ไว้วางใจที่ฝังรากลึก ชุมชนไม่ได้มองว่าบทวิเคราะห์ของ JP Morgan เป็นแค่การรายงานข่าวตามปกติ แต่มองว่ามันคือแบบว่าการโจมตีเชิงกลยุทธ์ที่จงใจปล่อยออกมาเพื่อสร้างความเสียหาย และความเชื่อนี้ก็ถูกโหมกระพือด้วยข้อกล่าวหาและข่าวลือที่แพร่สะพัดตามมาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
ผมเห็นข่าวพวกนี้เหมือนกัน อย่างเช่น มีรายงานที่อ้างว่า JP Morgan ขายหุ้น MSTR ที่ตัวเองถืออยู่ออกไป 25%ก่อนที่ข่าวเรื่องกฎใหม่ของ MSCI จะถูกประกาศออกมาสู่สาธารณะ ซึ่งเรื่องจังหวะเวลานี่มันดูน่าสงสัยมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องจังหวะเวลามันดูแย่มาก และมันยิ่งเลวร้ายลงไปอีกเมื่อมีรายงานที่ยังไม่ได้รับการยืนยันแพร่ออกมาว่า JP Morgan อาจจะกำลังถือสถานะ short ในหุ้น MSTR อยู่ด้วยซ้ำ ซึ่งหมายความว่าพวกเขาจะทำกำไรได้โดยตรงถ้าราคาหุ้นร่วงลง ไม่ว่าข้อกล่าวหาเหล่านี้จะจริงหรือไม่จริงก็ตามนะคะ แต่ในโลกโซเชียลมีเดียที่ข่าวสารวิ่งเร็วกว่าการตรวจสอบข้อเท็จจริง มันก็กลายเป็นเชื้อไฟชั้นดีเลย
โอ้โห มันสร้างภาพที่ชัดเจนมากในหัวของคนเลยนะ ว่า JP Morgan เป็นคนจุดไฟให้เกิดความตื่นตระหนก แล้วก็รอทำกำไรจากกองเพลิงนั้น แล้วปฏิกิริยาจากคนดังในวงการก็ยิ่งสาดน้ำมันเข้าไปอีก ผมเห็นแกรนท์คาโดนนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ชื่อดัง ออกมาประกาศผ่านวิดีโอเลย ว่าจะถอนเงิน 20 ล้านดอลลาร์ออกจาก JP Morgan Chase แล้วเตรียมจะฟ้องร้องด้วย
แล้วก็มีสาย hardcore อย่าง Max Keiser ผู้สนับสนุนบิตคอยน์ตัวยง ที่ไม่เคยพูดอะไรอ้อมค้อมอยู่แล้ว เขาออกมาเรียกร้องอย่างชัดเจนเลยว่า crush JP Morgan buy MSTR and Bitcoin
ครับ
ก็คือเคลก่อให้ถล่ม JP Morgan แล้วเอาเงินไปซื้อหุ้น Strategy กับ Bitcoin แทน มันกลายเป็นเหมือนคำขวัญในการต่อสู้ครั้งนี้ไปเลยค่ะ
เรื่องราวมันไปไกลกว่าแค่บทวิเคราะห์ฉบับเดียวแล้วสินะครับ มันไปแตะโดนเส้นประสาทที่ตึงเครียดมานานแล้ว ผมยังจำได้ว่าแจ็คแมลเลอร์ส CEO ของบริษัท Strike ก็ออกมาเสริมทัพด้วยการเล่าว่า JP Morgan เพิ่งปิดบัญชีส่วนตัวของเขาไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา โดยให้เหตุผลกว้างๆว่าเป็นเรื่องการปฏิบัติตามกฎระเบียบ ซึ่งมันยิ่งตอกย้ำภาพว่าธนาคารดั้งเดิมพยายามกีดกันคนในวงการคริปโตมาตลอด
ถูกต้องค่ะ มันคือรูปแบบพฤติกรรมที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตลอดหลายปีที่ผ่านมาบริษัทที่เกี่ยวกับคริปโต ต้องต่อสู้ดิ้นรนอย่างหนัก เพื่อเข้าถึงบริการทางการเงินขั้นพื้นฐานที่สุด ดังนั้นเมื่อ JP Morgan ทำแบบนี้ มันจึงไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเหตุการณ์เดี่ยวๆ แต่ถูกมองว่าเป็นการเคลื่อนไหวล่าสุด ของสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ ที่พยายามจะสกัดดาวรุ่ง หรือคู่แข่งที่กำลังเติบโตขึ้นมา
แล้วทางฝั่งของ strategy ที่เป็นเป้าหมายโดยตรงของเรื่องนี้ เขาตอบโต้อย่างไรบ้างครับ โดยเฉพาะ Michael Saylor ที่ไม่เคยยอมใครง่าย ๆ อยู่แล้ว
เขาออกมาโต้กลับอย่างดุเดือดเลยค่ะ เซลเลอร์ปฏิเสธตรรกะของกฎหมายนี้โดยสิ้นเชิง เขาบอกว่า Strategist ไม่ใช่กองทุน ไม่ใช่ Trust แล้วก็ไม่ใช่บริษัท Holding แต่เป็นบริษัทการเงินที่มีโครงสร้างหนุนหลังด้วย Bitcoin หรือ Bitcoin Backed Structured Finance Company
ถ้าให้แปลเป็นภาษาบ้านๆ ก็คือ เขาพยายามจะบอกว่า เราไม่ได้แค่ถือบิตคอยน์เฉยๆ เหมือนที่กองทุน ETF ทำ แต่เราใช้บิตคอยน์เป็นรากฐานในการดำเนินธุรกิจทั้งหมด เราสร้างผลิตภัณฑ์ทางการเงิน เราทำธุรกรรมโดยมีบิตคอยน์เป็นหลักประกัน มันเป็นสินทรัพย์ที่ทำงาน ไม่ใช่สินทรัพย์ที่นอนนิ่ง ๆ อยู่ในคลัง เพราะฉะนั้นเขาเลยมองว่าบริษัทของเขาเป็นคนละประเภทกับสิ่งที่ MSCI กำลังจะจำกัดความ
ใช่เลยค่ะ เขาพยายามจะเปลี่ยนกรอบความคิดของตลาดทั้งหมด ว่าอย่ามองบริษัทของเขาเหมือนกองทุนทั่วไป เพราะโมเดลธุรกิจมันซับซ้อนและแตกต่างกว่านั้นมาก แต่คุณรู้ไหมคะ ในขณะที่สถานการณ์มันกำลังเป็นเหมือนดินปืนที่พร้อมจะระเบิดอยู่แล้ว จู่ๆก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกันเลยโผล่ขึ้นมาในเวลาไล่เลี่ยกันพอดี แล้วมันก็กลายเป็นเหมือนการจุดชนวนระเบิดลูกใหญ่ขึ้นมาจริง ๆ
นี่คือประเด็นที่เหลือเชื่อมาก เรื่องความสัมพันธ์ของธนาคารกับเจฟฟรีย์ เอปสไตน์ใช่ไหมครับ คือในขณะที่ #boycott JP Morgan กำลังร้อนแรงอยู่ แผลเก่าที่เจ็บปวดที่สุดของธนาคาร ก็ถูกขุดขึ้นมาใหม่พอดี
เป็นจังหวะที่เลวร้ายที่สุดสำหรับ JP Morgan เลยค่ะ วุฒิสมาชิกรอนไวเดนได้เผยแพร่บทวิเคราะห์ที่กล่าวหาว่า JP Morgan มีส่วนในการปกป้องเอปสตีนมาโดยตลอด บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นว่าในช่วงที่เอปสตีนยังมีชีวิตอยู่ ธนาคารรายงานธุรกรรมที่น่าสงสัยของเขาให้กับทางการในมูลค่าที่ต่ำกว่าความเป็นจริงอย่างน่าใจหาย คือรายงานไปแค่ประมาณ 4.3 ล้านดอลลาร์เท่านั้น
ซึ่งฟังดูเหมือนจะเยอะ จนกระทั่งเราได้ยินตัวเลขที่แท้จริง
ใช่ค่ะ เพราะหลังจากที่เอปสตีนเสียชีวิตไปแล้ว JP Morgan กลับยื่นรายงานกิจกรรมที่น่าสงสัยฉบับสมบูรณ์ที่ครอบคลุมธุรกรรมย้อนหลังไปเป็น 10 ปี มูลค่ารวมทั้งหมดเกือบ 1.3 พันล้านดอลลาร์
โอ้โห
มากกว่าที่เคยรายงานไว้ตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ถึงเกือบ 300 เท่า
ถึงแม้ว่า 2 เรื่องนี้ ทั้งเรื่องบทวิเคราะห์ MSTR กับเรื่องของ Epstein มันจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรงเลย แต่สำหรับคนทั่วไปที่กำลังโกรธ JP Morgan อยู่แล้ว ข่าวนี้มันก็เหมือนกับการราดน้ำมันเข้ากองไฟเลยสิครับ มันรวมกันเป็นเรื่องเล่าเรื่องเดียวไปแล้ว คือเรื่องของสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ที่ไม่น่าไว้วางใจ และอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมร้ายแรง
ถูกต้องที่สุดค่ะ มันกลายเป็นอาวุธชิ้นสำคัญของฝั่งคริปโตไปเลย เพราะมันเปลี่ยนมิติของการต่อสู้ครั้งนี้ไปโดยสิ้นเชิง จากเดิมที่เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ตลาดหุ้น มันกลายเป็นการต่อสู้ทางศีลธรรมไปแล้ว การคว่ำบาตร JP Morgan ไม่ใช่แค่เรื่องของความไม่พอใจในบทวิเคราะห์อีกต่อไป แต่กลายเป็นการแสดงจุดยืนต่อต้านระบบที่พวกเขามองว่าฉ้อฉลและมีสองมาตรฐาน
งั้นถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดของพายุลูกนี้ก็คือ มันเริ่มจากกฎใหม่ของ MSCI ที่ถูกจุดประเด็นให้เป็นเรื่องใหญ่โดยบทวิเคราะห์ของ JP Morgan ซึ่งชุมชนคริปโตมองว่านี่คือการโจมตีเชิงกลยุทธ์นำไปสู่กระแส #boycott JP Morgan ที่รุนแรงขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว จากข่าวอื้อฉาวเดิมของธนาคารเรื่องเจฟฟรีย์เอปสตีนที่ถูกขุดขึ้นมาใหม่ในเวลาเดียวกันพอดี มันคือส่วนผสมที่ลงตัวของความโกรธความไม่ไว้วางใจ และจังหวะเวลาที่เลวร้ายที่สุด
เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจและย้อนแย้งที่สุดในเรื่องนี้ก็คือ ในขณะที่สงครามนี้กำลังดุเดือดอยู่ที่แนวรบด้านหนึ่ง แต่ในอีกแนวรบหนึ่งของโลกการเงิน กำแพงระหว่างโลกดั้งเดิมกับโลกคริปโตกลับกำลังค่อยๆ พังทลายลง
หมายถึงเรื่องการอนุมัติกองทุน ETF ใหม่ ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในสัปดาห์เดียวกันกับที่เกิดเรื่องวุ่นวายทั้งหมดนี้ ตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กหรือว่า NYSE เพิ่งจะอนุมัติให้ Grayscale สามารถเปิดตัว ETF สำหรับเหรียญ XRP และแม้กระทั่ง Dogecoin ได้ ลองคิดดูสิคะว่ามันมีความหมายแค่ไหน เราก้าวข้ามจากแค่ Bitcoin กับ Ethereum ไปแล้ว ตอนนี้แม้แต่เหรียญทางเลือกหรือ Altcoin ที่เคยถูกมองเป็นเรื่องตลก ก็กำลังจะได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการจากใจกลางของ Wall Street
มันเป็นภาพที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ เหมือนกับว่าแขนข้างหนึ่งของยักษ์ใหญ่ทางการเงินกำลังผลักไสคริปโตออกไป แต่อีกแขนหนึ่งกลับกำลังโอบรับเข้ามาอย่างเต็มที่
ซึ่งมันก็นำเรามาสู่คำถามใหญ่ที่น่าขบคิดทิ้งท้ายค่ะ ว่าความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นกับ JP Morgan ในตอนนี้ มันเป็นสัญญาณของการต่อต้านครั้งสุดท้ายจากสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ ที่พยายามจะรักษาระบบเดิมและอำนาจของตัวเองไว้ หรือว่ามันเป็นเพียงแค่ความเจ็บปวดระหว่างการเติบโตหรือ growing pains ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อระบบการเงินสองโลกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกำลังพยายามเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน ภายใต้กฎระเบียบใหม่ ๆ ที่ยังเขียนไม่เสร็จดีคำตอบของคำถามนี้ล่ะค่ะที่น่าจะกำหนดทิศทางของโลกการเงินไปอีกหลายปีข้างหน้า
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีความคิดเห็นหรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลย ผมยินดีอ่านทุกคอมเมนต์ครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ